ตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดของดราก้อนบอล บอใบไม้ทอทหารหนึ่งแปดสามการละเว้นการล่อลวงเมื่อเวลาผ่านไปการผ่านไปของฤดูใบไม้ผลิส่งสัญญาณว่าฤดูหนาวใกล้จะมาถึงในพริบตาเป็นเวลาห้าปีแล้วที่ชาวไซย่าย้ายไปที่ดาวเคราะห์หองอซานในช่วงห้าปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งที่สุดคือประสบการณ์ของชาวไซย่าที่มาจากดาวเคราะห์เบจิต้าในปีนั้นเมื่อชาวไซย่าหนีไปยังดาวเคราะห์หองอซานด้วยความตื่นตระหนกจำนวนของพวกเขาก็น้อยลงน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน อย่างไรก็ตามหลังจากห้าปีของการพัฒนาและเมื่อมีทารกเกิดมากขึ้นจำนวนชาวไซย่าก็เริ่มเพิ่มขึ้นทีละน้อยตอนนี้พวกเขามีประชากร หนึ่งหมื่นแปดพัน คนเมื่อเด็กเล็กโตขึ้นจำนวนชาวไซย่าที่โตเต็มวัยจะเพิ่มขึ้นโดยธรรมชาติแล้วนอกเหนือจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรแล้วความแข็งแกร่งโดยรวมของดาวเคราะห์หองอซานยังได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้แผ่นดินแตกสลายอีกด้วยดาวเคราะห์หองอซานมีชาวไซย่าที่โดดเด่นจำนวนมากซึ่งในช่วงห้าปีที่ผ่านมาได้รับประโยชน์จากสภาพแวดล้อมการฝึกอบรมที่ยอดเยี่ยมบนโลกใบนี้และเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างมากเมื่อสมาชิกของสิบสองกองเรือรบพิเศษเติบโตขึ้นซึ่งรวมถึงเซียย่าซิลิงและคนอื่นๆปัจจุบันมีอยู่บนดาวเคราะห์หองอซานเจ็ดชาวไซย่าในระดับซูเปอร์นักรบและสามร้อยชาวไซย่าในระดับนักรบชั้นสูงระดับการเติบโตนี้แม้ว่าเมื่อเทียบกับสองปีที่แล้วได้ชะลอตัวลงแต่เมื่อเทียบกับช่วงเวลาสูงสุดของดาวเคราะห์เบจิต้าไม่เพียงแต่จะฟื้นตัวเต็มที่แต่ยังเทียบกับช่วงเวลานั้นไม่ได้ด้วยซ้ำตอนนี้ความแข็งแกร่งของดาวเคราะห์หองอซานคงที่แล้วและพวกเขาต้องการโอกาสพิเศษเพื่อที่พวกเขาจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อไปในอนาคตมิฉะนั้นพวกเขาจะไม่สร้างความก้าวหน้าที่สำคัญอีกต่อไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไร้ขอบเขตดวงดาวมีมากมายเหมือนเมล็ดถั่วที่กระจัดกระจายอยู่บนหน้าจอสีดำแสงของพวกเขาสุกสอกาวและใสแสงดาวริบหรี่ไปตามยถากรรมเหมือนภาพที่เลื่อนออกไปอย่างช้าๆในความมืดอันเงียบสงบทันใดนั้นก็มีแสงจ้าสาดส่องไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนมันเป็นยานอวกาศขนาดเล็กสีเทาเงินมู่หญิงเป็นชาวไซย่าที่เพิ่งเข้าสู่วัยผู้ใหญ่พรสวรรค์แฝงของเขาอยู่ในระดับปานกลางเพียงพอที่จะถือว่าอยู่ในระดับกลางแต่สิ่งนี้ไม่ได้หยุดเขาจากการทำงานหนักเพื่ออนาคตของเขาเพราะเขาเชื่อว่าการทำงานหนักของเขาจะทำให้เขาได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจอย่างแน่นอนบนดาวเคราะห์ของงอซานประเด็นนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งนักรบจำนวนมากที่ไม่มีพรสวรรค์แฝงที่ดียังคงกลายเป็นยอดนักรบหลังจากทำงานหนักท่านเซียย่าผู้ยิ่งใหญ่และวีรบุรุษชาวไซย่าท่านบาดักเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดความสามารถแฝงของคุณชายทั้งสองไม่สามารถพูดได้ว่าโดดเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบาดักว่ากันว่าเขาเกิดมาในฐานะนักรบระดับต่ำแต่ตอนนี้เขาเป็นหนึ่งใน super warrior เพียงไม่กี่คนในบรรดานักรบที่เก่งที่สุดของไซย่าใช่แล้วครั้งสุดท้ายตอนที่ท่านเซียย่าบรรยายให้ทุกคนฟังเขาพูดว่าเมื่อสวรรค์กำลังจะมอบความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ให้กับคนคนหนึ่งสิ่งแรกจะทำให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและกระดูกของเขาและเปิดเผยร่างกายของเขาหิวโหยท่านบาดักได้รับการผ่อนปรนเช่นนี้และเติบโตจากนักรบระดับต่ำไปสู่ระดับ super warrior ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามคำว่านักรบระดับต่ำถือว่าแปลกดังนั้นจึงไม่มีใครเรียกมันว่า ทุกคนใช้คำว่านักรบสามัญแทนมู่หญิงพบคำว่านักรบสามัญที่ถูกใจกว่ามากนักรบถูกตัดสินจากความแข็งแกร่งไม่ใช่ระดับสายเลือดของพวกเขาแม้ว่าบุคคลภายนอกอาจมองว่าวิธีการจำแอนกดังกล่าวเป็นเรื่องง่ายและหยาบคายและไม่สามารถใช้ได้จริงและเป็นจริงอย่างไรก็ตามอารยธรรมที่แตกต่างกันก็มีวิธีคิดที่แตกต่างกันในมุมมองของมู่หยางวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการตัดสิน หกปีที่แล้วมู่หยางยังเด็กอยู่เพียงสิบสองปีในขณะที่เขาเกิดมาเป็นนักรบระดับต่ำเขามีพลังการต่อสู้ประมาณห้าร้อยเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยของนักรบระดับต่ำ อย่างไรก็ตามมู่หญิงโชคดีมากที่ท่านเซียย่าผู้ยิ่งใหญ่รวมครอบครัวของเขาไว้ในกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ย้ายไปยังดาวเคราะห์หองอซานมู่หยางยังคงจำวันนั้นได้มันเป็นตอนเที่ยงที่ร้อนแผดเผาอากาศก็แห้งนิดหน่อยย้อนกลับไปตอนนั้นเขาเพิ่งกลับมาหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมเมื่อพ่อแม่ของเขาขอให้เขาตามพวกเขาไปยังโอเอซิสที่ร้อนและแห้งบนดาวเคราะห์เบจิต้าพวกเขามาถึงและไปรอที่นั่นอากาศร้อนและการรอคอยก็น่าเบื่ออย่างไรก็ตามมีชาวไซย่าจำนวนมากรออยู่ในจุดเดียวกันราวกับว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น มู่หญิงยังคงจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้อย่างชัดเจนตอนนี้เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขารู้สึกว่าวันนั้นเขาโชคดีมากจริงๆนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นท่านเซียย่าซึ่งอายุน้อยกว่าเขาแต่มีความสามารถพิเศษมู่หญิงไม่รู้ว่าท่านเซียย่าได้รับการฝึกฝนเช่นใดเนื่องจากก่อนหน้านั้นในวันนั้นเขาไม่คิดเลยว่าท่านเซียย่าจะมีพลังมากขนาดนี้ท่านเซียย่าได้ใช้ความสามารถวิเศษเพื่อพาทุกคนมาที่บ้านใหม่ในปัจจุบันของพวกเขาดาวเคราะห์หองอซานทันทีที่เขามาถึงดาวเคราะห์หองอซานแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของมันเกือบทำให้มู่หญิงเป็นลมร่างกายของเขาขยับไม่ได้ด้วยซ้ำเขาใช้เวลานานมากก่อนที่เขาจะปรับตัวเข้ากับความกดดันได้ในที่สุดท่านเซียย่าบอกว่านี่คือบ้านใหม่ของชาวไซย่า เมื่อเขาได้ยินคำพูดของท่านซีหยามู่หญิงรู้สึกได้ถึงวันโลกาวินาศที่ใกล้เข้ามาหลังจากนั้นเขาก็เริ่มใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์หองอซานจนกระทั่งหนึ่งปีต่อมาชาวไซย่าจำนวนมากปรากฏตัวบนดาวเคราะห์หองอซานพวกเขานำข่าวว่าฟิชเชอร์ได้ทำลายดาวเคราะห์เบจิต้าเมื่อมู่หญิงได้ยินดังนั้นเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมีความกลัวชาวไซย่าเพียงหนึ่งหมื่นคนจากหนึ่งล้านคนที่หลบหนีเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าอย่างแท้จริง หลังจากนั้นท่านเซียย่าประกาศต่อสาธารณะว่าเขาจะรวบรวมกองกำลังพิทักษ์ของดาวเคราะห์หองอซานและฝึกกองเรือรบพิเศษน่าเสียดายที่ในเวลานั้นความแข็งแกร่งของมู่หญิงยังอ่อนแอเกินไปดังนั้นเขาจึงไม่ผ่านการคัดเลือกดังนั้นเขาจึงหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนเป็นเวลาหลายปีและเป็นผลให้พลังการต่อสู้ของมู่หญิงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและเพียงหนึ่งปีที่ผ่านมามีโอกาสใหม่ปรากฏต่อหน้ามู่หญิงบุคลากรระดับสูงของท่านเซียย่าและดาวเคราะห์หองอซานประกาศร่วมกันว่าพวกเขาจะจัดงานชุมนุมศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกในอีกสิบปีและอีกยี่สิบปี สามอันดับแรกจะได้รับนอกเหนือจากรางวัลมากมายน้ำแร่ลึกลับหนึ่งขวดแม้ว่ามู่หญิงจะไม่รู้ว่าน้ำพุคืออะไรแต่เขาก็ยังตัดสินใจที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้อย่างแน่วแน่สำหรับชาวไซย่าการแสวงหาเกียรตินั้นแตกต่างจากคนธรรมดามีชาวไซย่าหลายคนที่มีแผนเช่นเดียวกับมู่หญิงนับตั้งแต่มีการประกาศชาวไซย่าทุกคนต่างเต็มไปด้วยความรู้สึกเร่งรีบดังนั้นพวกเขาจึงฝึกฝนอย่างดุเดือดด้วยพลกรรมลังทั้งหมดของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงสามารถชนะการชุมนุมศิลปะการต่อสู้ที่จัดขึ้นในรอบสิบปี ในความเป็นจริงมีตัวอย่างที่น่าประทับใจมากมายของผู้คนที่มีสายเลือดยากจนที่ประสบความสำเร็จในการพลิกโต๊ะและสิ่งเหล่านี้เป็นแรงจูงใจอย่างมากสำหรับมู่หญิงเขาเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นนักรบที่ทรงพลังเช่นเดียวกับบาดกรและนักสู้คนอื่นๆได้ตราบใดที่เขาทำงานหนักมากพอดังนั้นเพื่อที่จะปรับอารมณ์ตัวเองขณะนี้มู่หญิงกำลังปฏิบัติภารกิจข้างนอกกับพ่อและลุงของเขาเสียงดังกึก เสียงแก้วไวน์กระทบกันทำให้มู่อิงหลุดออกจากภวังค์เขาหันกลับไปและเห็นชาวไซย่าวัยกลางคนหลายคนที่เต็มไปด้วยพลังดื่มไวน์และกินเนื้อสัตว์พวกเขาเป็นพ่อของมู่หญิงและลุงหลายคนพวกเขาทำภารกิจหลายอย่างด้วยกันพ่อและลุงของมู่หญิงมีอารมณ์รุนแรงและสิ่งที่พวกเขาชอบที่สุดคือการดื่มแอลกอฮอล์การกินเนื้อสัตว์และการต่อสู้ แม้ว่าพวกเขาจะดูเหมือนคนขี้เมาที่ยุ่งเหยิงแต่พวกเขาก็กลายเป็นดาบที่ไม่ได้เจียระไนที่น่าทึ่งเมื่อพวกเขาต่อสู้มู่หญิงอย่ามัวแต่นั่งคิดมาดื่มด้วยกันกับเรา มีชาวไซย่าขี้อายเหมือนคุณจริงๆหรือพ่อของมู่หญิงตะโกนใส่เขาเมื่อเขาสังเกตเห็นว่าเขานั่งอยู่คนเดียวและหายไปในความคิดในครั้งนี้หลังจากที่พวกเขาทำภารกิจนี้สำเร็จจอพวกเขาจะได้รับรางวัลมากมายซึ่งเพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะไม่ถูกควบคุมชั่วระยะเวลาหนึ่งปัจจุบันดาวเคราะห์ของงอซานได้รับการสนับสนุนจากชาวเฟดายในด้านเทคโนโลยีในขณะที่อยู่ในสาขาเศรษฐกิจดาไร้เคราะห์ธุรกิจฮอยปอยแคปซูลของบาดักได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆและค่อยๆมีชื่อเสียงในพื้นที่ตะวันออกชาวไซย่าของดาวเคราะห์ของงอซานสามารถซื้อกินดื่มและสนุกกับการต่อสู้ได้ทุกเมื่อที่ต้องการระดับความสะดวกสบายที่พวกเขาชอบเป็นที่ประจักษ์สิ่งนี้เทียบไม่ได้กับช่วงเวลาของพวกเขาบนดาวเคราะห์เบจิต้าชาวไซย่าทุกคนรวมทั้งพ่อของมู่หญิงพอใจกับชีวิตปัจจุบันของพวกเขามากจริงๆ ฉันจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ฉันอยากจะใช้เวลาในการฝึกฝนมากกว่านี้ มู่หญิงพูดอย่างเคร่งขรึมยานอวกาศที่พวกเขาใช้ปฏิบัติภารกิจนี้ถูกซื้อมาพร้อมกับค่าคอมมิชชั่นที่พวกเขาได้รับจากภารกิจก่อนหน้ายานอวกาศสีเทาเงินเป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุดของชาวเฟดายาไม่เพียงแต่มีอุปกรณ์ครบครันสำหรับการอยู่อาศัยเท่านั้นแต่ยังมีการติดตั้งห้องโดยสารแบบจำศีลอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีเครื่องแรงโน้มถ่วงที่ใช้ในการฝึกอบรมมันเทียบเท่ากับห้องฝึกระดับพื้นฐานที่ได้รับการปรับแรงโน้มถ่วง ยี่สิบเอ็กซ์ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่มีพลังการต่อสู้ถึง ห้าพัน